ครับเจ้านาย ผมจะทำตามคำสั่งที่เจ้านายบอกทุกอย่างเลยครับ ครับผม ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเองไปบอกพวกเราที่อยู่ในป่านะอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งโค่นเด็ดขาดนะเว้ย เพราะว่าไอ้คนเมื่อคืนเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นใคร เดี๋ยวรอให้เจ้านายเขาเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยจัดการต่อเข้าใจไหม
ครับพี่
นี่ถ้าเรายึดไร่สถานสวงได้เร็วเท่าไหร่เราจะใช้ในไร่นะเป็นทางเปิดเพื่อจะลำเลียงไม้แปรรูปออกมา ฉันอยากจะรู้เหลือเกินว่าใครวะมันจะเข้าไปค้นในไร่นั้นนะ
พี่ก็เคยอยู่ที่ไร่สถานสวงไม่ใช่เหรอครับงั้นพี่ก็ต้องรู้ดีว่าเราต้องซ่อนไม้ไว้ที่ไหนมันถึงจะรอดพ้นจากสายตาเจ้าหน้าที่
<laughs> นี่เข้าออกเป็นว่าเล่นเลยแกไม่ต้องห่วงหรอกรอให้เจ้านายเราเนี่ยยึดไร่สถานสวงได้เมื่อไหร่แล้วก็ <laughs> ของทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในนั้นและอีกอย่างหนึ่งเราเนี่ยจะใช้ชื่อเสียงของไร่สถานสวงในรวยเนี่ยพวกแกก็รวยไปด้วยเฮ้ย เสียงใครวะเฮ้ยตามมันไป
จับมาให้ได้แล้ว
เฮ้ยจับเป็นไม่ได้จับตายมาเลยนะ จุกนี่วะเนี่ย
มันหายไปไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นหลังไวๆเองไปไกลใบ ส่วนเองมาข้า เจอหน้าแล้วยิงทิ้งเลยไม่ต้องเลี้ยงมันไว้ไป
ถึงกับจะยิงทิ้งกันเลยเหรอ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ยไอ้นิกกี้ เอ็งจับข้ามาไว้ทำไมวะฮะ ก็ร้อนก็หิวพูดแล้วก็ปวดอะปวดไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
แค่ปากแหกคอทำไมวะ สัญญาณยังไม่ค่อยดีอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่าคุณเกิดพลโทรมาเรื่องอะไร
เฮ้ย ไอ้เกิดพล
เห็นไหมผมบอกแล้วไอ้นิกกี้เนี่ยมันเป็นลูกน้องของนายเกิดพลเพราะผมเคยเจอนายเกิดพลที่นี่
เฮ้ย ถามจริงเหรอ เนี่ย ไอ้เกิดพลเป็นคนบงการทั้งหมดจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ ใช่แล้วทำไม พวกแกจะรู้ไปทำไม เพราะพวกแกรู้ไป พวกแกก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ เพราะว่าอีกไม่กี่นาที พวกแกก็ต้อง ตาย
ช่วยด้วยหมา มาช่วยหนูด้วยหนูขอโทษ แกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ย ไม่งั้นฉันฆ่าแกแน่โอ้โห
เลิกแหกปากได้ไหม รำคาญเว้ย แกสามคนเนี่ยนะน่ารำคาญยิ่งกว่าไอเด็กสามตัวที่ฉันเคยจับมามัดไว้ที่ป่านี่อีก
มาดิ ฉันไม่กลัวแกหรอก ลูกผู้ชายอย่างฉันอะ ฆ่าได้ หยามไม่ได้เว้ย
ฉันบอกให้แกหยุดเนี่ย หยุด
ไม่หยุด
เงียบ
ไม่หยุด
ปืน ทางนู้นครับเสียงปืนมาดังมาจากทางนู้นครับ
รีบไปนะครับ เร็วเลยครับ
เฮ้ย เอ็งสองคนเนี่ยไปหาอาหารกับน้ำมาให้ข้าหน่อยเว้ย ไป ไปส่วนเอ็งไอ้ป้องเน่ง ไปดูลาดราวทางด้านนู้นเผื่อมีใครสะกดรอยตามพวกเรามา
เนี่ย มา หนูคิดถึงอ่ะช่วยหนูหน่อย
เฮ้ย หุบปากได้แล้วจะแหกปากหาสวรรค์วิมานอะไรกันวะ รอสักครู่ เดี๋ยวเจ้านายฉันสั่งมาว่าให้จัดการกับพวกแกยังไงแล้วก็ ค่อยแหกปากร้องเข้าใจไหม
เนี่ย มาหนูอยากมีเมียคนตายอ่ะก็ว่าแล้วไหม
นี่แกรู้ไหมว่าฉันเกลียดอะไร ฉันเกลียดไอ้คนที่ชอบร้องหาพ่อหาแม่ ที่ฉันไม่ชอบก็เพราะว่าฉันเป็นเด็กกำพร้า ฉันไม่มีพ่อมีแม่เข้าใจไหม
ใช่สิแกไม่พ่อแม่คอยสั่งสอนเนี่ย แกจึงมีปมด้อยเป็นเด็กมีปัญหาคนอย่างแกมันทำให้โลกร้อน
ปากดี
แน่ ก็เพราะแกไม่มีใครสั่งสอนแบบเนี้ยโตขึ้นมาแกเลยต้องมาเป็นไอ้โจร
โจรเหรอไอ้โจรเหรอเฮ้ยรับไม่ได้รับไม่ได้
ไม่รู้เหรอนิกกี้มันชื่อหมาเว้ยแกถึงกัดคนไปทั่วไง
โอ้โห โอ้โหปากดีนะ เฮ้ย ใครวะ
ถูกได้ครับนิกกี้ ตำรวจล้อมที่นี่หมดแล้ว
นี่หมอทึ่ม
เฮ้ยสู้ตายเว้ย
เฮ้ยพวกเราไปช่วยนายตีกลางแล้ว แล้ว นายตีกลาง
ไปลูกพ่อลูกพ่อ
อะไร
ไม่รู้ว่าชอบแม่เขาอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยหนู
คุณเสียงปืนครับ
ใช่มันดังมาจากทางนั้นน่ะรีบไปดูกันดีกว่า
ไปแล้วไปแล้ว
ผมเสียใจนะครับ ที่ผมทำได้แค่นี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหมอทึม แค่นี้ คุณก็ทำดีที่สุดแล้ว ไหนๆพวกเราก็จะต้องตายทั้งหมด เด็กๆ
แม่ครับ ทอมมี่เนี่ยไม่กลัวตายหรอครับ
ลูกหมีก็ไม่กลัวค่ะ
ผมก็ไม่กลัวครับ
โถลูกๆ
เบาๆครับเบาๆเบาๆมาเดี๋ยวผมตัดเชือกให้
เฮ้ยพูดต่อสิ
คุณแม่คะ ที่ลุงหมีร้องไห้เนี่ย เพราะว่าลุงหมีเสียใจที่พวกเราเนี่ยช่วยชาติไม่ได้ คนพวกนั้นน่ะมันเป็นคนขายชาติค่ะ
ใช่ครับมันเนี่ยขายไปเพื่อยาเสพติดครับใช่ไอ้คนแบบนี้อยู่ไปก็ลงโลกนิสัยไม่ดีอยู่ทำไมไอ้คนขายชาติไอ้คนขายชาตินิสัยไม่ดี
ใช่ ใช่ไอ้คนขายชาติไม่ดี
เฮ้ยหุบปาก หยุดโวยวายก็ได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะให้พวกแกตายทีละคน โดยเฉพาะแกเป็นคนแรกเลยหมอทึ่ม ในฐานะที่แกเป็นคนดี เป็นคนที่สังคมเขานับถือ เดี๋ยวฉันจะให้แกตายต่อหน้าเด็กๆอย่างสง่างามและก็สมเกียรติ
ได้ ฉันพร้อมที่จะตายก่อน แต่ก่อนที่ฉันจะตาย แกบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าใครเป็นเจ้านายแก
เป็นไงบ้างแหวง โอ้ยมึงหยุดหอบก่อนบอกก่อนเป็นไงมั่ง
เรียบร้อยเฉพาะกำนัน
เอาจะหอบก็เชิญทุกคน
จ้ะ
เตรียมพร้อม
เอาเก็บอ่ะ
และที่สำคัญระวังเด็กๆด้วย
จ้ะ
ฉันจะบอกแกก็ได้ ไหนๆแกก็จะตายแล้ว เจ้านายของฉันก็คือคุณเกริกพล เขาเตรียมยึดไร่สถานสวงโดยผ่านคุณเรืองฤดีพี่สาวของคุณ เพื่อใช้เป็นที่สำหรับทำธุรกิจผิดกฎหมายทุกประเภท
พี่เลินไม่ดีเหรอ เป็นไปไม่ได้
แต่มันก็เป็นไปแล้ว คุณเรืองฤดีเขาร่วมมือกับคุณเกริกพลเพื่อเตรียมยึดไร่ของคุณไง แต่น่าเสียดายนะ พี่สาวของคุณน่ะ ก็ไม่รู้มาก่อนว่าคุณเกริกพลน่ะ เขาค้ายาเสพติดด้วย เฮ้ย เตรียมตัวเอาพวกมันไปโยนเหวให้หมด
ไอ้โชค ยอมมอบตัวแล้วเถอะ
เฮ้ย
โชค ไปเลยเด็กแล้วคุณบุญแล้ว หมอทึ่ม
ในหมอทึ่ม
ไอ้ทึ่มไอ้โชค ไอ้ทึ่มไอ้ทึ่ม นายรอด้วย เอา เฮ้ย
ไม่หมอทึ่ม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 
แม่อย่าเป็นอะไรนะ
หมอทึ่มหมอทึ่มหมอทึ่ม
แม่อย่าเป็นอะไรนะ
เฮ้ยนี่เร็ว ไอ้โชค
พร้อมนั้น มันหนีไปหมดแล้วครับ
เร็ว เฮ้ยพวกเรา มีแขกมาเยี่ยมเว้ย
เฮ้ยเด็กๆที่ไหนกันวะ
มาจากไร่สถานสวงอะ ลูกเจ้าของไร่ สงสัยมันจะตามพวกเรามา มันรู้ว่าเจ้านายสั่งให้เราของมาไว้ที่ป่า
พวกพี่เป็นใครเหรอครับ
เฮ้ย ถามมากไปทำไม เดี๋ยวตายก็ลืมหมดแล้ว
ใช่
พี่ทอมมี่ลูกหมีกลัว
ใช่ ถูกต้อง ถ้ารู้จักกลัวแล้วตั้งแต่แรกนะก็ไม่ต้องมาตายตั้งแต่ยังเด็กอย่างนี้หรอก เดี๋ยวเอาลูกปืนยัดปากคนละนัดเอาศพไปโยนลงเหวซะก็สิ้นเรื่องเว้ย
แล้วทำไมพวกพี่ทำกับเด็กอย่างพวกเราแบบนี้ล่ะครับ พวกพี่ไม่มีลูกเหรอ
เฮ้ย
นั่นต้องเป็นยาเสพติดแน่ๆเลย ถ้าพวกพี่มีลูกนะ แล้วถ้าลูกของพี่กินยาเสพติด พวกพี่จะรู้สึกยังไงครับ
เด็กปาก
เฮ้ยอย่าเว้ยอย่าไปทำร้ายเด็ก ทุกปีเป็นปีเด็กสากลเพราะฉะนั้นคนละนัดจบไปจัดการ
ไป
ไปเลยเดิน
หยุดนะ
แม่ ไม่หมดทึม
ปล่อยเด็ก
ใช่ปล่อยลูกของฉัน
เร็ว
แม่ไม่หมดทึม
ป่าเขาในฟาร์มทุ่งหญ้าแสงแดดสายลม
แม่ในหมอทึม
อย่าตามมาล่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ
เฮ้ย
ในโชค
ในโชค
ใช่ ไป ไปเดินเลย
ไม่ต้องกลัวใครกลัว
เร็ว ทำงานภาษาอะไรวะ พวกมันจะหนีไม่ได้
ขอโทษครับ
นี่ดีนะข้ามมาทันน่ะ ไม่งั้นเรื่องนี้ถึงตำรวจ มีหวังจบเหตุแล้วพวกแกแล้วก็เจ้านายด้วย
นี่น้อง เห็นใครผ่านมาทางนี้วะ
ไม่เห็นเลยครับ
แกแน่ใจนะว่าไม่เห็นคุณเลิงฤดีผ่านมาทางนี้
อ๋อ
โอ้โห อย่าบ่นเว้ยเดินไหม
นี่แกจะจับพวกฉันไปไหนวะไอ้คาวบอยนิกกี้ฮะ
เฮ้ย ฉันได้เลิกเป็นคาวบอยตั้งนานแล้วเว้ย แต่ส่วนแกเนี่ย เล่นเป็นนักท่องเที่ยว แต่ตอนนี้แกเที่ยวผิดที่ผิดทางซะแล้วเว้ย
เฮ้ยปล่อยนะเว้ย นี่แกจะมัดฉันกับเจ้านายไว้ทำไมวะฮะ
เออโอ้ยไอ้นิกกี้ขี้หมา
แกว่าใครวะ
เด็ด
<laughs> อยากเจ็บตัวใช่ไหมฮะ แต่พวกเองนี่เก่งนะเว้ย จำข้าได้ เองคงคิดสิว่าข้าเนี่ยติดคุกไปแล้ว <laughs> ยังเว้ย ลูกพี่ฉันน่ะเขาเพิ่งไปประกันตัวฉันออกมา
นี่ ลูกพี่แกก็ไอ้เกิกพล นี่ถามจริงเหอะ ที่แกเข้ามาตัดไม้กันเนี่ยคำสั่งเกิกพลใช่ไหม
อ้าวไม้มันได้อายุแล้วจะปล่อยทิ้งไว้มันก็ไร้ประโยชน์ ตัดมันทิ้งซะเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เหมือนผมนี่
โอ้โหไอ้นิกกี้ไม่มีสมอง เอ็งไม่คิดมาเหรอไม้เนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่ปีถึงมันจะโตขนาดนี้ได้อะ
ใช่ แล้วแกตัดไม้ทำลายป่าลูกหลานจะดูอะไรวะฮะ
โถ่เอ้ยนี่มันสมัยใหม่แล้วลูกหลานก็ไปดูเกมใหม่ๆไม่ดีกว่าเหรอมาดูต้นไม้ทำไมวะ
นี่ ต้นไม้นี่มันสำคัญนะ มันเป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำเป็นต้นกำเนิดของการดูแล สรรพสัตว์ในโลกใบนี้ นี่ทั้งหมดทั้งมวลนี่มันก็มาจากป่าจากต้นไม้ที่นี่นั่นแหละ
ไป อย่ามัวแต่แพร่มกันอยู่ รีบเดินทาง ถ้าขัดขืนแล้วก็ ตาย
เบาเบา
เดิน ปากนี่บอกให้เดินไง ไป
ฝากกินน้ำได้ไหมฉันไม่สบายอ่ะ
ไม่มีกูก็หิวเหมือนกัน
ฉันไม่สบายอ่ะโอ้ยเป็นไข้อยู่นะเนี่ย